คำสอนของหลวงพ่อชา หัวข้อ สุขและทุกข์ ตัวเดียวกัน สุขและทุกข์นี้ก็เปรียบเหมือนงูตัวหนึ่ง ทางหัวมันเป็นทุกข์ ทางหางมันเป็นสุข เพราะถ้าลูบทางหัวมันก็มีพิษ ทางปากมันก็มีพิษ ไปใกล้ทางหัวมันก็กัดเอา ไปจับหางมันก็ดูเหมือนจะเป็นสุข แต่ถ้าจับไม่วาง มันก็กลับมากัดได้เหมือนกัน เพราะทั้งทางหัวงูและหางงู มันก็อยู่ในตัวเดียวกัน คือ ตัณหาความลุ่มหลงนั่นเอง คำสอนของหลวงพ่อชา